สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยสะเด้อวันนี้ แกงอ่อม อ่อมไก่ เสิร์ฟฟักทองจ้ะแต่ไม่ได้เอ็ดวิธีเบิ่ง กินง่ายๆมื้อนี้เนี่ยต้มจืด กระดูกหมู ทอดไข่ ทอดไข่จ้ะ มาแล้วจ้ะเด้อมากินข้าวดังเดี๋ยวแล้วจ้า มาเราลุย แม่นึ่งเขาซื้อซื้อข้าวเหนียวเขามา ซื้อข้าวเหนียว ป้าเอาข้าวเหนียวป่ะ
อืม
อยากให้เอาข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวเขามาไม่ได้นึ่งมันนี้
ทอดไข่สักหน่อยก็ดีนะ
ฮะ
ลวดเลยทอดไข่ลวดอะไร ฟักทองมันเนาะ ไม่มันเป็นเส้น
มันเป็นเส้นถ้าทานจะไม่เหนียวจูเนาะ
ไม่มัน เพราะว่าตอนปอกเปลือกเนื้อมันก็บางอ่ะป้าถ้า
อืม แล้วเวลาหั่นมันไม่แน่นอ่ะ
นี่ไงเส้นเส้น ถ้าเหนียวอะไปซื้อของพี่ยาวเนื้อมันจะหนาไง
อืม
นี่เนื้อบาง
แล้วก็ข้ามมาเมื่อเช้า
อ่ะมา ได้ยินอยู่ แต่ไม่เหมือนไม่มีคนซื้อนะ
เหรอ
อืม มียี่สิบ ซื้อคนเดียว อืม เพราะว่าพี่พาก็ก็ไม่ค่อยได้ซื้อแบบนี้ซื้อแต่ซื้อหลังมา เห็นไหมพอเย็นปุ๊บรสชาติเข้มข้นเพราะตอนนั้นร้อนมันเหมือนมันจะมันจะจืดอืมเหมือนมันจะจาง
อืม มันเปรี้ยวจูเนาะ อืมก็ได้อยู่ไม่ได้เลวร้าย
อืมอร่อย
ฟักทองอ่ะ อืมได้อยู่ โอเคอยู่
อีกแก้วหนึ่งพอดีไหมล่ะ
เสียงดังไปนิดนึงนะจ๊ะเพิ่นมาต่อเติมบ้าน เลยเสียงดัง จะไปห้ามบอกว่าจะเพิ่งต่อเติม
อืม
เราก็ไม่ใช่
ขอเวลาสักครู่
เออไม่ได้กินนานก็อร่อยนะจุ ได้ไหม
ได้อยู่ มันต้องมีฝาปิดไหม
อืมมันมีไหมมีฝาไหม
ไม่มีฝาลูกเนี่ย
มันจะได้ระอุนะจุ ไม่มีฝาใช่ไหม
เอาไปล้างนะ
เออเดี๋ยวกินนี้เอาจุไปล้างข้าวก่อน
เพราะว่าไม่งั้นฟักทองมันจะไม่ไม่นิ่มอ่ะ
เชื่อมฟักทองมาอยู่จ้ะ ได้ฟักทองมาหน่วยหนึ่ง แกงอ่อมแซ่บๆไม่ได้กินถึงแล้ว
เอาบล็อกหน้าต่างมาแล้ว
ฮะ
บล็อกหน้าต่างมาแล้ว
อ๋อเขาเขาจะทำอลูมิเนียมเหมือนเราป่ะ
อืมใช่ เอามาแล้วบล็อก สามอัน
เหรอ
ก็ข้างหน้า ข้างหลัง
อืม
แต่ก็อยากเข้าไปดูเหมือนกันแหละว่าข้างในมันเป็นยังไง
เดี๋ยวพี่พาเขาเอง เดี๋ยวกินเสร็จก่อน
เมื่อเช้า
มันเป็นหน้าที่ของเรา
เมื่อเช้ามีตาอ้นเข้าไปดูอยู่
จุ มันเป็นหน้าที่ของย่ากับจุ
ไม่ใช่ถ้าจะเข้าขอเอาพ่อปู่ติดตัวเข้าไปหน่อยนะ
มันเป็นหน้าที่เรา
อืม ดูข้างในเป็นยังไง
จะได้ไม่ต้องมา
อืมไม่ต้องฟังใครอ่ะ
ไปกินข้าวเสร็จก่อน
ไม่เราก็ถามไถ่เพื่อนบ้านเรา ยังไงก็มาอยู่ด้วยกันนะเนาะขอบคุณค่ะ สั่งเสื้อเมื่อเช้าเมื่อวาน
ไม่อะ
มันก็เห็นมันมาเลยนะคือ ตู้มันให้เรียนพิเศษเลือดครึ่งหนึ่งทุกวันเลย
อืมก็ดีอ่ะ
อืมเพราะว่าถึงเขาอยู่เขาก็ไม่ออกมาแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าเด็กเริ่มโตแล้วไง
อืม อืม ก็ดีอ่ะ
เหมือนเขาเป็นหนุ่มแล้วอ่ะ
อืม
อืม แต่นานๆเห็นมันยิมสูงเนาะเล่นกีฬา แล้วตาก็จะให้ไทเกอร์ไปเตะบอล
เหรอ
เพราะว่ามันติดการ์ตูนในเด็กแบบสมาธิสั้น
ไม่ใช่ พาออกกำลังกาย
อืม
ลูกใหญ่ดูท่าทางจะเหนียวเนาะ
อืมดูเหมือนน่าจะหนา
อืม เสียดาย
ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยนะเหนียวหนึบนะ
อืม ได้ นี่ก็ได้อยู่ไม่เลวร้ายมาก
อืม
ได้อยู่ ได้อยู่
พูดถึงเพื่อนเดย์
อืมดูเขาดู อันนี้มาเร็วไหมเหรอ
มาแล้ว จะรีบมาครับ
เขาบอกมาเร็วใช่ไหม
จะรีบมาครับ ไม่ได้ถ่ายข้าวให้เพื่อนดูเลย
แล้วไม่ได้มาไม่มีอะไรนะหมด
ล้างหม้อเก็บไม่ได้อะไรนะล้างหม้อเก็บเก็บเลย
อืม แล้วหมอเก็บ
อันนี้มันครอบครัว
อืม ป้าเขาตักมาให้กินด้วย
เพื่อนเพื่อนไม่รอนะ
แม่กินกินด้วย
แล้วก็กินหมดหม้อ
ใครกินบนหม้อ
อร่อยไงถึงหมดหม้อ
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อ น้ำก็ไม่เหลือ
กินเพลิน กินเพลิน
แต่นี้ถ้าไม่อร่อยก็คือว่าฟักทองเรา
หนูว่าได้อยู่นะ
รสชาติมันได้อยู่นะ
ได้ไง
อืม
โอ้โหแซ่บอร่อย
ไม่หรอกถ้าคนไม่รู้ว่าฟักทองเหนียวไม่เหนียวก็ก็ปกติอ่ะ
ใช่
ก็กินได้ เพราะเหมือนเรารู้ว่าเหนียวไม่เหนียวไง
อืม อิ่มแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ